ก็ขอสวัสดีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะโรงเรียนบ้านโคกสมบูรณ์นอกเราได้ทำโครงการนะคะเยาวชนไทยใจอาสาสืบสานภูมิปัญญาการทำเทียนนะคะ โดยร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งให้การสนับสนุนในการที่จะพัฒนาเยาวชนไทยสู่การเป็นเด็กที่มีจิตอาสานะคะ ซึ่งทางโรงเรียนบ้านโคกสมบูรณ์นอกนะคะซึ่งนำโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ
ทางโรงเรียนบ้านโคกสมบูรณ์นอกนะครับก็ ชื่อผู้อำนวยการก็คือนายทรงศักดิ์ฝักทองนะครับเป็นตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสมบูรณ์นอก
ค่ะก็นี่เป็นท่านผู้อำนวยการนะคะและอีกท่านหนึ่งนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยนะคะก็คือท่านคุณตานะคะต้องบอกว่าเป็นปราชญ์แห่งเทียนและปราชญ์แห่งผึ้งนะคะตรงนี้จะจะคงสักหน่อยจะให้คุณตาได้บอกที่มานะคะก็ขอคุณตาแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับกับผมจ่าสิบเอกสงวนสุพรรณ ซึ่งเป็นข้าราชการบำนาญนานที่สุดครับ ผมลาออกจากราชการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึงขณะนี้เป็นเขาเรียกว่าข้าราชการบำนาญนานที่สุดแล้วครับ สี่สิบกว่าปี ถ้าถ้าถ้าเป็นข้าราชการบำนาญหกสิบปีก็ร้อยกว่าปีแล้ว แต่ทีนี้ผมอายุผมเพิ่งได้เจ็ดสิบแปดปีแค่นั้นครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะนี่เป็นคุณตานะคะผู้มาถ่ายทอดภูมิปัญญาการทำเทียนให้กับลูกหลานนะคะชาวบ้านโคกสมบูรณ์นอกนะคะและวันนี้เรามีเครือข่ายจิตอาสาที่มาเข้าร่วมนะคะจากศูนย์พุทธธรรมพรหมวชิรญาณป่าดงใหญ่วังอ้อ เครือข่ายงดเหล้าจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดอุบลราชธานีกลุ่มเยาวชนพ่อรัก โรงเรียนไร่ใต้ประชาคมจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดและ อีกหลายๆภาคส่วนนะคะที่อยู่ในอำเภอสว่างวีระวงศ์นะคะ ในตอนนี้นะคะขอถามท่านผู้อำนวยการก่อนนะคะ เกี่ยวกับ สาเหตุนะคะว่าทำไมเราถึงทำโครงการนี้นะคะซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่นะคะได้รับงบประมาณจากกระทรวงนะคะเจ็ดล้านกว่าบาทนะคะ มาให้กับเด็กๆมาทำงานจิตอาสา ไม่ทราบว่าท่านผู้อำนวยการมีความคิดอย่างไรนะคะเราถึงได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ
โดยโดยความตั้งใจของโรงเรียนนะครับเราเราต้องการที่จะสร้าง นักเรียนให้มี จิตตรงนี้พอสมควรนะครับพอดีได้รับการประสานจากทาง กระทรวงพัฒนาสังคมและทรัพยากรของมนุษย์ ได้ประสานมาว่าเราทำงานจิตอาสามาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่สาม เป็นปีที่สามแล้วนะครับก็เลยเป็นที่ยอมรับของ พี่น้องในส่วน ในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีพอสมควรทีนี้พอเรากิจกรรมสืบสานจัดกิจกรรมสืบสานตำนานเทียนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็มองเห็นว่าเออกิจกรรมตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับ ลูกหลานและก็เป็นประโยชน์กับ พี่น้องประชาชนซึ่งตรงนี้เราเราสามารถที่จะต่อยอด ไปในกิจกรรมอื่นๆได้ คือโรงเรียนประถมเราเนี่ยถ้าถ้าถามว่า เราสามารถที่จะทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันได้ไหม ก็คงจะบอกเต็มเต็มคำเต็มปากเต็มคำไม่ได้ว่าเพราะว่าเด็กมันมันตัวเล็กยังตัวเล็กอยู่ยังยังจะต้องอาศัยประสบการณ์พอสมควรแต่ว่า มันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับการสอนให้ลูกหลานได้ มีจิตสำนึกแล้วก็มีจิตอาสามีใจที่จะช่วยคนอื่นนี่มันเป็นมาตรฐานหนึ่งใน การศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่แล้วครับ
ก็แสดงว่า เราจะสร้างฐานให้สังคมนะคะโดยการพัฒนาปูพื้นเรื่องจิตอาสาและจิตสำนึกนะคะ สำหรับคุณตานะคะ ทำงานด้านจิตอาสานี่โดยเฉพาะเรื่องการถ่ายทอดเรื่องการทำเทียนนี่ ประวัติของอุบลเราที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเทียนนี่ คุณตาคิดว่าเป็นยังไงคะลองเล่าให้ผู้ชมฟังหน่อยนิดนึงค่ะเชิญค่ะ
คนรัฐธานีเรากับผึ้งและเทียนนี่นะครับ มีความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ เรามาตั้ง เมืองอุบลที่ ดงอู่ผึ้งนะครับ ซึ่งเป็น ดงที่มีผึ้งอุดมสมบูรณ์ที่สุด กว่าทุกแห่ง เสร็จแล้วทีนี้มันเป็นภูมิปัญญาของพวกเรา บรรพบุรุษตั้งแต่ก่อนมา เราเป็นผู้สืบสานบรรพบุรุษ เราก็น่าจะมีภูมิปัญญาทางผึ้งและเทียน เป็นที่ประจักษ์ ถึงความอุดมสมบูรณ์ ของสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะสิ่งที่คุณตามาสอนนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกสมบูรณ์นอกเกี่ยวกับเรื่องการทำเทียนนี่คุณตาสอนอะไรบ้างคะ
มันมีหลายอย่างครับคือคล้ายๆกับว่า ผมผมบอกไปนี่มันเป็นการเรียนรู้ไม่ใช่สอน เรียนรู้ถ้าสอนนี่หมายความว่ามันต้อง มันต้องให้ผ่านผ่านจบต่อไป อันนี้เป็นการเรียนรู้สืบสาน ภูมิปัญญาของผึ้งและเทียนนะครับ ขอให้เข้าใจด้วยไม่ไม่มีหลักสูตรต้องมาสอนจะเป็นหลักสูตรอันนี้ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ เพื่อสืบสานภูมิปัญญาของคนดงอู่ผึ้งครับ
ค่ะที่คุณตานำมาสอนเรานะคะ ท่านบอกว่าไม่ใช่การสอนแต่เป็นการแลกเปลี่ยนนะคะและก็เป็นแหล่งเรียนรู้หนึ่งที่เราต้องอนุรักษ์ไว้นะคะเป็นคงไว้นะคะวันนี้นะคะ คุณตาได้มาสอนเรื่องการทำพานเทียนและการทำกระทงเทียนอยากให้คุณตา อธิบายนิดนึงนะคะว่า อุปกรณ์ที่จะมาทำพานเทียนนี่มีอะไรบ้างคะ
ก็มีหนึ่งเทียน เทียนกับผึ้งต่างกันนะครับ เทียนนี่จากการผสมทางวิทยาศาสตร์ถ้าผึ้งนี่มันจากรัง อันนี้เทียนนี่เป็นอุปกรณ์ที่ ส่วนหนึ่งที่เรามาทำ พานพุ่ม เทียนพานพุ่มเงิน พานพุ่มเทียนสีเทียนสีเหลือง มันก็หมายมีมีมีคุณค่าเท่ากับ แปด แล้วก็สีขาวมีคุณค่าเท่ากับห้า หมายความว่าศีลแปดและศีลห้า เสร็จแล้วที่นี้ถ้าหากว่าเราจะทำเป็นกระทง กระทงเทียน ก็หมายความว่า ภูมิปัญญาของพวกเราเนี่ยนะครับเรามาต่อยอดจากต้นเทียนนี่แหละครับ มันน่าจะมี งานที่สิบสองนี่เกี่ยวกับเทียนด้วย คือคล้ายๆกับว่าบุญเดือนอ้ายนี่มันบุญเข้ากรรม บุญเดือนสองนี่บุญ บุญลาน บุญที่สามบุญเข้าจี บุญที่สี่บุญเทศมหาชาติ ขอโทษครับบุญที่สี่บุญเทศมหาชาติวันบุญที่ห้าบุญสงกรานต์บุญที่หกบุญบั้งไฟ บุญที่เจ็ดบุญสังหะบุญที่แปดบุญเข้าพรรษา บุญที่เก้าบุญเข้าประดับดินบุญที่สิบ บุญข้าวสลากบุญที่สิบเอ็ดบุญออกพรรษาบุญที่สิบสอง บุญกฐินนะครับอันนี้บุญที่สิบสองของเราเนี่ย เราน่าจะมีการไหลเรือไฟและลอยกระทงเทียนที่อุบลด้วย คือคล้ายๆกับว่าเราเราเราจะสร้างวัฒนธรรมเพิ่มอีกมา อยู่ที่นครพนมเขามีวัดไอ้ลอยกระทง เขามีไหลเรือไฟอย่างเดียวใช่ไหมฮะ ของเรามันมีเทียนเป็น ภูมิปัญญาของเราเราน่าจะ เสนอภูมิปัญญาของเรามาในเทศกาลต่างๆอีกหลายเทศกาลนะครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็นี่เป็นเสียงเล่าจากคุณตาสงวนนะคะอ่าตอนนี้นะคะเรากำลังถ่ายทอดสดนะคะคุณตาคะคุณตาและก็ท่านนายอำเภอนะขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอเข้าร่วมวงสนทนานิดนึงค่ะ เป็นการอัดวิดีโอนะคะแล้วก็เป็นการถ่ายทอดอย่างดีเลยนะคะเพราะว่า ทุกวันนี้นะคะ เราต้องมีการประชาสัมพันธ์นะคะในงานต่างๆนะคะค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านนายอำเภอสว่างวีระวงศ์นะคะ ท่านเป็นผู้ให้การสนับสนุนให้กำลังใจแก่ลูกหลานนะคะ ชาวบ้านโคกสมบูรณ์นอกชาวสว่างวีระวงศ์นะคะ ตอนนี้ก็ขอ ท่านนายอำเภอช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายศักดาดาศักดิ์นายอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับในวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่พวกเราชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการสมโภชเทียนพรรษาพระราชทานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเทียนพรรษาให้กับจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเวลาสามสิบสี่ปีมาแล้วนะครับในวันนี้ทางจังหวัดอุบลราชธานีได้ นำเทียน ที่ได้รับพระราชทานมาในปีก่อนๆจำนวนสามเล่ม เวียนมาสมโภชยังอำเภอทุกอำเภอเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเป็นต้นมานะครับ เพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีได้มีโอกาส มาชมเทียนพระราชทานรวมทั้งได้ ร่วมกันภาคภูมิใจนะที่งานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนั้นสืบต่อกันมาถึงร้อยกว่าปีนะครับสำหรับในวันนี้ ทางอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับก็ได้มีพิธีต่างๆ หลากหลายนะครับตั้งแต่การจัดพิธีสงฆ์การจัด สมโภชต่างๆนะครับมีการแสดงนิทรรศการ เกี่ยวกับเทียนพรรษาของหลายหน่วยงานซึ่งรวมถึงโรงเรียนบ้านโคกสมบูรณ์นอกแห่งนี้ด้วยนะครับมีการ จัดมหรสพสมโภชการแข่งขันกีฬานะครับซึ่งก็ถือว่าพี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ทุกภาคส่วนนะได้มามีส่วนร่วมมาร่วมภาคภูมิใจในความเป็นคนอุบลราชธานีที่เป็นจังหวัดเดียวนะครับที่ได้รับเทียนพรรษาพระราชทานเป็นกรณีพิเศษครับ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านนายอำเภอนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันดีนะคะของเราชาวสว่างวีระวงศ์นะคะสำหรับโรงเรียนบ้านโคกสมบูรณ์นอกนะคะท่านนายอำเภอตอนนี้เราทำโครงการเยาวชนไทยใจอาสาสืบสานภูมิปัญญาการทำเทียนนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราอยากจะอนุรักษ์เพื่อให้คนรุ่นก่อนนะคะก็คือคุณตานะคะซึ่งท่านเป็นปราชญ์แห่งเทียนของจังหวัดอุบลราชธานีเรานี่นำความรู้ที่มีนะคะมาแลกเปลี่ยนมาถ่ายทอดให้กับรุ่นหลาน ก็เลยอยากจะถามความคิดเห็นของท่านนายอำเภอนิดนึงนะคะว่ามีความรู้สึกยังไงคะว่าที่มีคุณตาแล้วก็มีลูกหลานของเราเนี่ยมาสืบทอดในสิ่งที่ดีงามนี้ก็ขอความคิดเห็นจากท่านนายอำเภอค่ะ
ครับในวันนี้เราก็เห็นว่าเยาวชนในอำเภอสว่างวีระวงศ์นะฮะหลากหลายเลยที่ได้มาร่วมกิจกรรมนะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะสืบทอดประเพณีอันดีงามของ ชาวอุบลราชธานี
ส่งเสริมให้
นะครับในวันนี้นะได้
เยาวชน
รู้จักนะในการที่จะประดิษฐ์เทียนในรูปแบบต่างๆแล้วก็มีความรักมีความภาคภูมิใจที่จะร่วมกันสืบทอดประเพณีนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง คุณตานะครับที่ ให้ ความเมตตานะครับแล้วก็ยังเห็นความสำคัญที่จะสืบทอดประเพณี อันดีงามเหล่านี้ให้อยู่คู่กับชาวอุบลราชธานีสืบต่อไปแล้วก็ขอขอบคุณนะทางน้องๆเยาวชนนะก็หวังว่าน้องๆเยาวชน เหล่านี้นะครับจะเป็นผู้ที่ สร้าง ชื่อเสียงให้อุบลราชธานีสืบต่อไปแล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีเหล่านี้สืบต่อไปครับ
ค่ะก็ขอบพระขอบพระคุณอีกครั้งนะคะสุดท้ายนะคะก็อยากจะให้ท่านผู้ใหญ่นะคะต้องบอกว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีทั้งสามท่านนะคะ กล่าวหรือว่าแสดงอะไรให้ลูกหลานนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าบันทึกเทปครั้งนี้นะคะจะนำไปเผยแพร่นะคะก็อยากจะให้ท่าน บอกกล่าวกับเด็กและเยาวชนของไทยเรา จากใจของท่านเลยนะคะค่ะเอาขอเริ่มจากท่าน ผู้อำนวยการก่อนนะคะท่านผู้อำนวยการทรงศักดิ์ฝักทองนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสมบูรณ์นอกค่ะเรียนเชิญค่ะ
สำหรับในส่วนของโรงเรียนนะครับเรามีหน้าที่ที่จะปลูกฝัง นักเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนในระดับประถมศึกษานะครับซึ่งเราเปิดสอนในระดับอนุบาลจนถึงชั้นป หก หน้าที่หลักของเราก็คือ ปูพื้นฐาน ความดีงามให้กับลูกหลานนะครับเมื่อเขาจบการศึกษาจากโรงเรียนในระดับประถมเขาก็จะขึ้นมาสู่ระดับมัธยมซึ่ง ความคิดความอ่านอะไรต่างๆก็คงจะแตกฉานแล้วก็มีความคิดที่เริ่มที่จะทำในสิ่งที่ดีๆซึ่งตอนตอนนี้น้องๆที่ทำอยู่ตรงนี้เป็นนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายแล้วความรับผิดชอบอะไรก็จะเยอะกว่าในระดับประถมแต่อย่างไรก็ตามในระดับประถมเราก็เต็มที่ในการจัดทำในการที่จะฝึกฝนนะครับเราก็ได้ไปฝึก ทักษะอาชีพในหลายๆที่นะครับโดยเฉพาะทางคุณตาเนี่ยเราก็นำนักเรียนไปเรียนกับท่านไป ให้ท่านได้ถ่ายทอดความรู้และก็ประสบการณ์ต่างๆให้ลูกหลาน ไม่ว่าจะเป็นการทำเทียนไม่ว่าจะเป็น ทักษะอย่างอื่นๆนะครับอย่างเช่นขนม โดนัท การทำไส้กรอกอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นทักษะอาชีพซึ่งเขาจะต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งเติบโตขึ้นมาเขาก็จะนำส่วนต่างๆเหล่านี้ประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้ไปใช้ ให้เกิดประโยชน์ ครับ
ค่ะก็ขอเชิญคุณตาค่ะ
ครับ วันนี้ขอแสดงความชื่นชมกับท่านนายอำเภอด้วยนะครับ เพราะว่าความฝันของผมปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ผมมีโอกาสได้ไป แสดงนิทรรศการถวายกับสมเด็จพระเทพ อยู่ที่หอ ห้องสมุดพระราชกุมารีที่วดีจำลา พอท่านเข้ามายังห้องแสดงศิลปะวัฒนธรรมเกี่ยวกับเทียนพรรษา ท่านบอกว่าวัฒนธรรมตัวนี้ รู้สึกว่ามันเสี่ยงต่อการสาบสูญจริงๆปีละครั้งปีละครั้งเนี่ยอยากจะให้ทำตลอดทั้งปีได้ไหมว่างั้นเคยทำไหมเอาเทียนสวยๆงามๆพวกนี้ไปประดิษฐ์ประดานกับ สิ่งละอันพันละน้อยแต่ทำเป็นของฝากของที่ระลึกทั้งปี พอดีมาเริ่มจุดชนวนขึ้นมาที่ อาจารย์ใหญ่ผู้อำนวยการนี่แหละครับไปหาผมผมก็ภูมิใจ แล้วมาเห็นนายอำเภอมาสนับสนุนอีกผมก็ยิ่งชื่นชมใจอีกครับขอให้ความสำเร็จจงมีกับสว่างวีระวงศ์นะครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอฝากน้องๆเยาวชนไว้นะครับว่าถึงแม้ว่า โลกเราในวันนี้นะครับจะมีความก้าวหน้าไปต่างๆนะครับซึ่งรวมถึงการที่ประเทศไทยจะเข้าร่วมในอาเซียนในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนะครับแต่ก็ฝากน้องๆเยาวชนว่าเราก็คงต้อง ได้ พิจารณานะครับรับทั้งความทันสมัยของโลกรับทั้งการเปลี่ยนแปลงของโลกในสิ่งที่ดีๆนะครับ พร้อมไปกับการอนุรักษ์สิ่งที่ดีที่สืบคู่กับสังคมไทยมาอย่างยั่งยืนนะครับไม่ว่าจะเป็นประเพณีเทียนพรรษาประเพณีสงกรานต์ต่างๆนะครับก็ขอให้ได้ นำความเป็นไทยนะครับมาผสมผสานกับความก้าวหน้าของสังคมโลกสืบต่อไปให้ได้อย่างยั่งยืนครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราได้รับความเมตตานะคะจากทางท่านนายอำเภอนะคะอำเภอสว่างวีระวงศ์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสมบูรณ์นอกคุณตาสงวน สุพรรณนะคะที่มาร่วม ให้กำลังใจในโครงการเยาวชนไทย
ครับก็สวัสดีครับผมชื่อนายคณิศักดิ์บัวแก้วนะครับ เป็นตัวแทนจากโรงเรียนไร่ใต้ประชาคมนะครับ ครับก็ วันนี้นะครับที่ได้มามีส่วนร่วมในการในโครงการ อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับสืบสานตำนานเทียนนะครับ ก็ มีความดีใจนะครับ แล้วก็ รู้สึกภูมิใจนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมในการทำเทียนแบบโบราณนะครับ ก็ ดีใจครับ
แล้ว แล้วเราคิดว่าหลังจากที่เราเรียนรู้จากน้องๆโรงเรียนบ้านโคกสมบูรณ์นอกไปแล้วนี่เราคิดว่าเราจะไปนำไปเผยแพร่หรือไปถ่ายทอดให้เพื่อนๆที่โรงเรียนเราได้ไหมหรือเราจะทำยังไง
ครับก็ สามารถ นำไปเผยแผ่ได้นะครับ เพราะว่า มีการทำที่ ไม่ยากมากนะครับ ก็สามารถนำไปเผยแผ่และให้ความรู้ทั้งในโรงเรียนและชุมชนได้ครับ